ไหนชื่อมึงวะกูยังไม่เห็นชื่อมึงเลยเนี่ย
ดูดีๆสิแม่
อ๋อโอเคค่ะเข้าใจแล้วกูไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับมึง
ยังไม่เห็นชื่อ
เจอละ กด ready เลยมึง
ไม่ได้คุณ ในที่ตรงไหนอ่ะ
ready up
นี่ไง
นี่ไง
เป็นการ ready ที่มึงออกไปจากห้องกูแล้วกูก็จะไม่ได้เล่นกับมึงอีก
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวกูเชิญกด ready
กดแล้ว
กำลังไป
อุ้ย
ด่ากูอีอ้วนมึงยังโง่อยู่เลย
ในที่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะไรคืออะไร
ไม่เก่งอังกฤษค่ะเข้าใจด้วยเนาะ
แล้วก็จะ พยายามสอนอีตุ๊ดก็อ่านภาษาอังกฤษไปด้วยอีตุ๊ด มามึงตามกูมา
แม่ มันเปิดไฟยังไงอ่ะแม่ เอาแม่ทางนี้ไม่หรอ
มันมีให้เข้าตรงนี้
อ๋อ ที่บอกไว้ช่วย
มึงบอกกูหรือมึงไม่ได้สังเกตคะอีคนโง่
วันนี้เจ๊พิมจะมาพาลูกค้ามาทัวร์บ้านใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะพาลูกคุณลูกค้ามา กูพูดอะไรของกูวะเอาใหม่เอาใหม่วันนี้ก็พาลูกค้ามาทัวร์บ้านนะคะทุกคนค่ะถ้าลูกค้าสนใจก็บอกกูได้นะคะแต่อันนี้เนี่ยเราก็จะพาลูกค้ามา
มา
สำรวจดูก่อนว่าห้องต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะคุณลูกค้า โอ้โห
แม่ค้าคะคือมีคำถามจะถามค่ะทำไมอ่างในห้องน้ำมันดูเล็กกว่าตัวฉันนะฉันตัวใหญ่
ฉันตัวใหญ่
โอ้ยอันนี้ที่นอนเรียบร้อยมากเลยค่ะสวยมาก
ก็จะมีห้องรกๆนะคะฉันลืมทำความสะอาดให้ โอ้ต่อไปก็จะไปดูห้องใต้ดินนะคะดู
แต่บ้านคือแบบนี้ไม่มีไฟเลยเหรอคะแต่เดินมานี่มืดชิบหาย
ต้องเปลี่ยนไฟอะค่ะเพราะบ้านนี้มันเก่ามากแต่ว่าคุณภาพ อันนี้ฉันไม่ทราบจริงๆนะคะ
เสียง จ้า อีสัตว์บริการลูกค้าดีหน่อยอีดอกดี โอ้ตกใจหันไปเจอกันเลย
ลูกค้าคะ ลูกค้าคะ ผีมาหรือเปล่าอีเหี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกบ้านใหม่ให้ลูกค้านะคะเพราะบ้านนี้ทำเน็ตลูกค้ากูล่มนะคะ คุณลูกค้าคะก่อนที่เราจะไปทัวร์บ้านนะคะเราก็จะต้องสำรวจบ้านก่อน